สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่าน เอฟ ซี ทั่วโลก ช่องแม่น้อยอุดรจะกิจข่าว ยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีสาระอะไร นิดๆหน่อยก็มี พูดนิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอ ทุกคนทุกท่าน ทุกคน จะอายุมากอายุน้อยก็มีสิทธิ์ทำ YouTube กันได้ แต่ ทำได้ทุกคน YouTube แต่ เราจะมีคุณภาพไหม รู้จักอะไรเป็นอะไรไหมอย่างแม่น้อยยอมรับว่าตัวเอง แย่มากก็คือทำอะไร ด้วยตัวเองไม่เป็นสักอย่าง พี่ๆน้องๆทำแล้วก็ก็ขอให้ต่อสู้ ไปนะอย่า อย่าท้อนะคนเรา เมื่อเราท้อ เราจะไม่สำเร็จถ้าป่านไหนที่เรา เราพยายาม ความพยายามมันต้องสำเร็จ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกคน ที่ช่องเล็กๆหรือกำลังจะเปิด เออแล้วก็พากันทำตั้งใจทำ มีมานะอดทนจะทำอะไรก็ มุ่งมานะเออคิดว่าเออเราทำอันนี้เราเราเจาะจงเราอยากจะทำ เราต้องเอาให้มันสำเร็จอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งหยุดกลางคัน อย่า อย่างแม่น้อย เพราะแม่น้อยไม่มีความสามารถแม่น้อยก็ทำไปอย่างนั้นแหละแล้วแต่ลูกแต่หลานจะเมตตาแม่น้อยก็คือ เราไม่มีสาระอะไรทำอะไรก็ไม่เป็น เพราะฉะนั้นลูกๆหลานๆ ถ้าได้ทำแล้วอย่าพากันท้อ ทำแล้วต้องต่อสู้เออต้องพยายาม เอออย่าพึ่ง จะทำอะไรเออนิดๆหน่อยๆเออทำทำคลิปไปไม่มีคนดูเออไลฟ์สดไปไม่มีคนดู อืม แบบ เห็นคนนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะพากันท้อแล้วมันมันก็ไม่ใช่นะ ต้องอดทนต่อสู้ เอาตัวอย่างแม่น้อยสิคะ แม่น้อยก็ยังต่อสู้ไม่รู้ต่อสู้เพื่ออะไร เพราะอยากคุยกับเพื่อนๆลูกๆหลานๆแค่นั้นเราไม่มีอะไรเออ เราก็ได้ทำมาจุดนี้แล้ว เรา เราถือว่าเราทำ YouTube เราได้เจอเพื่อนเจอพี่เจอน้องเจอลูกๆหลานๆ ถูกใจไม่ถูกใจก็อันนี้ก็ ไม่ไม่มีส่วนที่อะไรที่ เราจะ คบกันไม่ได้ เราคบได้ทุกสถานะจะจนหรือรวย เราคบได้หมดเขาจะเป็นยังไงเราก็คบเขาได้ เออ เราก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน ทำ YouTube ไม่คิดว่าจะทำ คือมาติดตามลุงพลป้าแตน แม่น้อยถึงมีช่อง YouTube ขึ้นมา แล้วก็มาจากรู้จักลูกๆหลานๆรู้จักเพื่อนๆทุกคน เราก็รู้จักกัน เราก็เหมือนครอบครัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นป่านไหนเราได้เป็นเพื่อนกัน เราก็ให้รักกัน อย่าเกลียดกัน ไว้ใจซึ่งกันและกัน ในเมื่อคบกันแล้วมีอะไรผิดพลาดเราปรึกษากัน อันไหนดี อันไหนไม่ดี ก็พึ่งพาอาศัยกันได้ คนเรามีอะไรก็ปรึกษากัน ไม่ใช่ว่าอิจฉาตาร้อนกันมันไม่ดี เออรักกัน ส่วนที่ช่องใหญ่ๆเขาฟาด เราก็อย่าไปฟาดกับเขา เราก็อยู่ขออยู่เมาะๆแมะๆนี่แหละ เราก็สิ่งไหนควรทำเราก็ทำสิ่งไหนไม่ควรทำก็ไม่ทำก่อนจะทำอะไรไปเราก็ต้องคิดดูก่อนว่ามันผลร้ายตัวตัวเองหรือเปล่าหรือทำให้คนอื่นเดือดร้อนเพราะเราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราอยากทำอะไรเราจะพูดอะไร เราต้องคิดก่อน พูดออกไปแล้วมันถูกหูคนนี้ไหมอืมมันผิดหูเขาไหม เพื่อนฝูงรับได้ไหม ก่อนจะพูดจะจาอะไรออกไป เราต้องคิด เออ จะพูดอะไรก็ต้องไตร่ตรองไป รักใครให้รักด้วยใจ เออ รักคนรักด้วยใจ คนเราอันนี้แหละรักด้วยใจหรือให้ใจซึ่งกันและกัน เราถึงจะคบกันได้ ถ้าถ้าเราเราอยากได้ใจเขา เราต้องให้ใจเขาก่อน ถ้าในเมื่อเราไม่ให้ใจเขา เราไม่ให้ใจเขา เราก็ไม่ได้ใจเขาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกคนต้องให้รักกัน ไว้ใจซึ่งกันและกัน เออ นี่แหละ แม่น้อยก็ขอไม่มีอะไรหรอกขอ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆในเมื่อได้ทำแล้ว อย่าท้อสู้ต่อไป เออ จะมีคนดูเล็กดูน้อย เราก็ต้องสู้ต่อสู้ เออ พยายาม อย่า อย่าท้อ เออ อย่างแม่น้อย อย่ามาถือสาแม่น้อย เออ แม่น้อยก็ไปตามลมตามแรงนี่แหละ เออ อันไหนจะเกิดมันก็ต้องเกิดแค่นั้นแหละแม่น้อยไม่ไม่ค่อยสนใจอะไรหรอก ก็ขอให้ลูกๆหลานๆมีกำลังต่อสู้ มีมานะอดทนสู้ต่อไป พยายามทำคลิปทำอะไรต่อไปนะคะ เออ อย่าท้อ ในเมื่อเราทำไปแล้ว อย่าท้อ มีคนดูหรือไม่มี เราก็พยายามทำให้มันมีสาระ เออ อย่างแม่น้อยก็อย่างนี้แหละ ทำอะไรไม่เป็นหรอกก็อย่าถือสาแม่น้อยเลย แม่น้อยก็รักรักทุกคน แม่น้อยก็ไม่มีอะไรจะพูดอะไรเยอะแยะนักหนา ก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง เพื่อนๆแม่น้อยลูกๆหลานๆทุกคน เอฟ ซี ทั่วโลกก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ก็คิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ เออ ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง ครอบครัวของท่านให้อยู่เย็นเป็นสุข ทำธุรกิจอันไหนก็ขอให้เฮงๆปังๆ ทำ YouTube ก็ขอให้ยอดวิวยอดซับเฮงๆทุกทุกท่านนะคะ แม่น้อยไม่มีอะไรหรอกก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ มีแต่ขอให้ทุกคนรักกันนะจ๊ะ ไม่มีอะไรค่ะ แม่น้อยก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ